สวัสดีดีสวัสดีเดอ้อพี่น้องเบิร์ดทุกคนบัว่าะิป็นพี่น้องทางฟังลาวหรือ่ๆๆ่าะิป็นพี่นอ้องทางฟัง,งไทย พี่น้องทั้งต่างประเทศเ็ยินดีเบิดสุขสุขคนเขาสู้ซ่อมของบอจิกอุตมพรคือเก่าการมัอนี right? <ng> ้พอพี่น้องเนาะการบอจิตการอยู่เฮือนเนาะการอันนี้การจะโมเมนต์เฮือนของบอจิกดอกน้องขอพี่น้องก็เป็นเฮือนของอ่านะการมัอนี้บอจิตก็มาเด่นเฮือนเพิ่นเนาะกต่พอดีว่าอ่าบอจิตวันได้ออกไปข้างนอกพอพี่น้องเลยมัอนี้ก็ได้กต่พอดีว่ามีอ่าเบียกเนาะมีเบียกอยู่ในอครอบครัวหน่ิยนึงนะพอพี่น้องเลยมีเบียกอยู่ในเฮือนหน่ิยนึงเนาะ กะพอดีว่ามื้อนี้น้องพ่อพี่น้องกะบ่อจิตน่ะมีแนวสิมาอ่าเว้าสู่ผู้แม่พี่น้องพังเนาะก็คือว่ามีโอกาสได้แหละพี่น้องเอ้ยก็คือมีมีน้องคนนึงเนาะมีน้องคนนึงน่ะเพิ่นเอ่อเสร็จมหาบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเนาะทักทายมาหาบ่จิตว่าอ่าบ่จิตเพิ่นว่าอ่าน้องน่ะ ่าตั้งแต่เกิดมาน่ะบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เนาะบ่ได้กะบ่ได้กะบ่ื่อบ่ื่อหน้าพ่อหน้าแม่นะรพี่น้องเอ้ยอ่าให้บจิตอ่าลงคลิปอ่าให้เพิ่นแน่เพิ่นว่าบางทีมีอ่าแม่เพิ่นเนาะหรือว่าพ่อเพิ่นนขาวหนะพี่น้องนคือนบอจิตอันคลิปเพิ่นแหละเพิ่นก็อยากให้บอจิตน่ะลงอ่าอัน อัดคลิปลงบางทีเมเพิ่นเห็นนะเนาะบอกอะได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะกับอจิตกับโบเคยเนาะพ่อพี่น้องเลยกัมามีเท่านึงเนาะที่ว่าบอจิตน่ะทำคลิปตั้งแต่เหตุคลิปมากะมีคลิปหนึ่งที่บอจิตเหตุคลิปตามหายาเนาะแต่กะพ่อพ่อพี่น้องเลยพ่ออยู่พ่ออยู่ตอนนั้นก็คืออยู่บ้านน้ำพันพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องกะ่สำหรับเมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบวจิตนะทีถ่ายคลิปเนาะว่าแล้วก็ตามหาพ่อมีของน้องชายที่ว่าเพิ่นเสร็จมาหาวจินนะพ่อพี่น้องเก็นอนอเพิ่นกับอายุประมาณสาวเสวีส้ยนปีนี่แหละพ่อพี่น้องเพิ่นกับใหญ่าามากี่เพิ่นกบนบับบวชเพิ่นว่าบวชมาอยู่วัดนี่นแหละหลายพาหลายปีจนเป็นมหาเดี่ยวเนาะพ่อพี่น้องเลยเนาะมหา เคยหลองพนิณเคยว่าจันมินเนาะก็คือมหามินเนี่ยเคยดิ่ชื่อมินนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องก็ผู้ที่ว่าเมือมอม่อเมื่อบ udget ไปอ่าทรงสก,การ่เท่าเขียนนะพ่อพี่น้องอ่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนาะที่ว่าอ่าเพันเพันเทศนะเพันเทศพพันพานพี่น้องเพันเทศเนาะคนนั่นแหละพ่อพี่น้องเไยเก่งเนาะเก่งอยู่เป็นกเกษตอบ้า เทามิ้นเนาะการสำรับอนณาซื um, kind of Por, ้อของแม่เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าอ่าพ่อเนาะแต่ว่าพ่อนี่บัจิตนี่เพิ่นเพิ่นไม่ได้สอนเรื่องพ่อให้บัจิตรั้งเนาะก็คือน่ะเป็นว่าแต่เรื่องแม่นะพ่อพี่น้องเลยก็คือแม่ของน้องเนาะแม่ของน้องบัตจิตกจะจดไว้ได้แหละเพื่อนเพื่อซื้อว่าซื้อซื้อแม่อินทวาพ่อพี่น้องเลยซื้อแม่อินทวารซื้อเด่นของเพื่อนนะซื้อน้อยเนาะ เนี่นี่แหละพ่อพี่น้องแต่ว่าเรื่อง uh, เมถาม่เมเ่าว์โค้กของเพื่อนเนาะม่เมเ่าม่เมเ่าของงานอันทาม,มินนี่แหละนะเน,นาะเ,เ, uh, เพื่อนก็ชื่อว่าเม่เา่ามาเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าแม่ของน้องแต่ว่าทามินนี่เนาะเพื่อนอะใส่ย,ยู่น้ำ uh, เมเ่เา่าเดี๋ยวนี้ยูน้ำเม่เา่ามาพ่อพี่น้องเลยการบูเห็น uh, หน้าแม่ อ่าอ uh, The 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 ินทวราตั้งแต่น้อยเนาะกะเพิ่นกะบอกว่าจิตมาพอพี่น้องเอ้ยกะื่อฮอดวันเดือนปีเกิดเพิ่นแหละเพิ่นว่าอ่าสําหรับแม่น้อยนี่เนาะสําหรับแม่อินทวานี่ก็ได้เพิ่นกะเกิดอยู่ในปี1000อ่า7 5พอพี่น้องเอ้ยกะนําเจ้าเพิ่นบ่ยิดเว้าพอพี่น้องเอ้ยคือนี่เนาะอ่าคืออ่าอืมอินแม่อินทวาเนาะพุทธพอพี่น้องอ่า ันก็อยู่อยู่ไสเด้เนาะนี่ๆเนาะเบิ่งเด้อบ่สิกระจุดไว้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยกะเพิ่นเกิด1975อ่าเดือน9สกลเนาะพ่อพี่น้องอ่าเพิ่นบอกาบในพ่อพี่น้องเอ้ยมันคือชื่อเิ่นแหละแต่ว่าอ่าตอนเพิ่นบวชเนาะตอนเพิ่นบวชเพิ่นก็ไปตามหาทางนั้นทางนี้แน่กบ่เห็นตะกี้น่ะอ่าทางส่งเพิ่นพุ่นแหละเนาะว่าสิเอาน้องออกทางทั้ ตามหายานีานะพ่อพี่น้องแต่ว่าทางน้องเพิ่นว่ายัางยังบก่กล้าัปันใดเนาะก็เลยบ่ได้นะพ่อพี่น้องก็เลยหยุดมาเลยกตัตะกี้น่ะมีอ่สำหรับแม่อินทาวาเยเนาะแม่ของน้องอันอันมินเนาะแม่ของน้องมินนี่แหละกะบพันนี่ยเคยมีลูกแป,ปดคนพ่อพี่น้องอ่าเคยมีลูกแป,ปดคนวันนี้น่ะเสียเสียสี่คน เสียเสียสีคนไหนยังซีนี่แหละบัดนี้เนาะอ่าทั้งพ่อทั้งแม่ของน้องน่ะคือคิดกันนี่ทางกันฮานาพ่อพี่น้องเลยก็คือตั้งแต่น้อยพวกนั้นอ่าน้องก็เลยบุเห็นน่ะพ่อหน้าแม่ก็เป็นคนาบ้านเดียวกันนี่มั้งเนาะเป็นคนบ้านเดียวกันนี่แหละนี่กันไปลงไทยพี่น้องไปบัดนี้ก็ได้ลงไทยลงไทยได้กับอ่าบางเด้อบางจี๋อ่า อ๋อแต่คือลูกลูกของอ่าคือไอ้น้องของน้องนะ่นะเนาะกัไปน้ำพ่อนะ่ะสองคนแต่มาทั้งอ่าอยู่น้ำไม่เท่านะ่ะสองคนพ่อพี่น้องเยแต่ว่าเมยนะ์น่ะไปผู้เดียวเนาะไปผู้เดียวเลยพ่อพี่น้องกัเพิ่นอยู่จังหวัดใดเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวก็บัวจิกก็คือเสีนาะอ่านให้พ่อแม่พี่น้อง ห้างบุญจิตกับบุญ like ชื yeah, ่อเนาะก็ได้จดไว้ายตอนนั้นก็ได้หาว่าพิพากษาประกันใดเนาะบุญจิตกับกายบุเท่ากับแค่น้ำใจหลายเนาะกายอยู่จังหวัดไซนาทพ่อพี่น้องเอ๋ยอยู่จังหวัดไซนาทที่ว่าเมย์ของคนอยู่นะกายบุญกินข่าวยินข่าวพอพี่น้องเอ้ยกายตะกี้ตะกอนแต่ข้าวยังอยู่ลาวเนาะยังอยู่ลาวเป็นกายอยู่อันสนามไซเนาะอัสนามไซเมืองอุบลพรมแขง สวัสดีนัเขตนี่แหละพอพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันว่านผม budget นี่แหละเข้ามาสนามไซอะไรกันเลยโบกายแต่ว่าทางน้องเพิ่นกงมีครอบครัวนี่แหละพอพี่น้องมีครอบครัวเดี๋ยวบ b u d g e ขึ้นรูปเนาะขึ้นรูปมาทางน้องมินเมาหามินเนี่พอพี่น้องเยกินขนาดน้องเรื่องเทศนี่เสี่ยงวานเจ๊ยวจ่อยน้องพอพี่น้องก็ครึ่งสิประมาณนั่นแหละพอพี่น้องเลยกัเพิ่นยอยู่จังหวัดไซนาเด้อพอพี่น้องเด้อเนาะรายละเอียดอะ อ่าเดี๋ยวเจะจีบทวนเนาะก็คือเด้ออ่าชื่อเมอินทาวาเนาะพุทธศิลป์ลูกของเมเทัาอ่ามาเนาะลูกของเมเทัามานี่นะพ่อพี่นอ้องมานี่กะเพิ่นเคยมีลูกน้ำกันนะแปดคนเสียซี่ยังซี่ไปน้ำพ่อสองอยู่ทั้งเมเทัลสองคือจีบประมาณนี้พ่อพี่น้องแต่ว่าทั้งลูกของอ่า ไม่อิทานี่สาวเอ็ดปีแล้วนอกพอพี่น้องเนาะ,ะต้นกำเนิดหรือว่าอยู่เตข้าอิตกี้กับอยู่สนามไซเนาะก็คือสี่ประมาณนี้แหละพอพี่น้องแต่ว่าเรื่องทางอาแลกรผ่านถึงนอกพอพี่น้องแต่ว่าบัจจินเนาะไม่ได้บอกนอกว่าซื้อของพอเพ่นซื้อวานี้ไหลพอพี่น้องเลยแต่บัจจิตกัจุดเอาแต่นี่เนาะ จังไดกะขอให้พ่อกับแม่ของเพื่อนในยินเนาะหรือว่าเพื่อนไปมีครอบครัวใหม่แล้วบ่หน่องพ่อพี่น้องเนาะจังไดเนาะกะตอนน้องยังบวชเนาะน้องยังบวชน้องก็ตามหาอยู่ขลับไปฟังไทยเพื่อนพ่อพี่น้องเลยแต่กะบ่เห็นเพื่อนว่าวันนี้กะ,ะมาพบกับบ่จิตอยู่ในมือไปส่งสการของเม่เา่าเขียนเพื่อนกะ ทำซือ้อซองซื้อเฟซซื้อไลน์นี่แหละของบ๊จิตเพื่อนก็นได้ติดต่อมาเนาะอยากให้บ๊วยจิ๊บทําคลิปตามหาอันทางเมย์เห็นไเพื่อนวะบุ๊ดเห็นหนะาพ่อหนา้าเมยตั้งแต่น้อยเนาะอยากเห็นหรือว่าอยากให้เพื่อนติดต่อมาเนาะก็ถ้าบ๊วยจิตกับฟาเวอร์นะาเราพอไปน้องเนาะภาวนาอยากใหนยานะทางพ่อทางเมยเพื่อนเนาะทางพ่อทางเมยเพื่อนเนะห็นคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวบ๊จิตจนะีนั่น อยู่จังหวัดเซนาเด้อพ่อพี่น้องเด้อผู้ที่ว่าอยู่จังหวัดเซนาเนาะแต่กะบู้ว่กที่อยู่เฉลยมุมใดนเนาะพ่อพี่น้องก็จังใดก็คอยเพิ่นนี่เห็นคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องกะสงสารอยู่เด้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโมเมนต์ว่าโมเมนต์ว่าเพิ่นว่าโตได้คือกันเด้เนาะพ่อพี่น้องแบบนี้เนาะตั้งแต่ใหญ่มาก à, ับบุหิตอหน้าเมไปอยู่ใน หาเรื่องกับาลายฟ้าลายปีปู่ในนอตหาะฮะเป็นการซึกมาเนาะหาการซึกมาเนี่ยนะพผพี่น้องกะในการมองให้เห็นคลิปเลยเด้อเนาะกัเจ้าหน้ากับ้าว่าเห็นคนนกกนลาานคิปกัติดต่อมาหา,าบัจรจี๊ก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวบัจจิตกเนี่ยมีเิซอันของน้องมหามินอยู่เนะาะบัตรจี๊กเกิคืออ่เอาให้ให้เพิ่นนั่นแหละเพิ่นเคลียร์กันเองเนาะให้เพิ่นอ่า พ่อเกันหินนะวันนี้จากจังไรก็ขอให้พ่อให้พ่อเนี่ยเด้อเนาะพอได้น้องจังเห็นหน้าพ่อหนามีอะไรก็ได้เกิด <c oughs> มาก,ก็คือไม่เห่าเป็นคนเดี้ยงเนาะมไม่เห่าเป,เป็นคนเดี้ยงนะทั้งพ่อทั้งแม่เป็นแบบบริติตโตมหาเป็นแบบหรือว่าจังไรเนาะเป็นะบุหูข้าวบุหูข้าวบ้า,บานเราพอดีเนาะเป็นะนะบุหูทั้งเบอร์โป๊ อยู่าทางฟอร์กับแมก็อยากติดต่อมหาอยูอยยอย่แต่ว่าอ่าบุหูว่าสื่อเฟซบุหูว่าสื่อเบอร์เป็นแนวใดเนาะกะับมื่อวานบัจจิกก็ได้รับอ่าหน้าที่เนาะได้ทำหน้าที่นี่ตาม,ามหาฟอร์กัมเม่เห็นกับน้องๆเนาะจังใดกับฟอให้บุญคำนำสู่เด้อพวกโให้พวกโผให้พอห่พอเนาะช้าถูกเนาะพอพี่น้องเไยก็อยากให้เป็นพ่อกันบัจจิกก็ได้ คือสิประมาณนี้แหลนะเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังไหนก็อาฝากโคดได้โคเซให้นี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อต่างหาอ่าน้องเนะาะต่างหาพ่อแม่ของน้องกเช่นไปทางจังหวัดเสนาดบอกพี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าอยู่ทางจังหวัดเสนาดก็อาโคดได้โคเซในเด้อพ่อพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่ทางไหนก็นเป็นเอาใจซอยเนะ้พอพี่น้องเนะาะเอาใจซอยใจยช่อยยกให้เป็นพักรักกันเพทนก็ได้ ว่าอ,อยู่ฝั่งไทยไปมีครอบครัวอยู่ฝั่งไทยเนาะอยากติดต่อมาหากับบรจักเฟซจังไลคือสิแนวนี้บ่เนาะพ่อพี oh, okay. ่น totally right? ้องโดยก็คือสนประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อกับในกับโคลอ่าผมเสือเรือเนาะน้องพ่อและแม่พี่น้องนี่แหละอ่าซอยกันวมาจิตกับว่ากัอยู่เพื่อนพ่อพี่น้องเอ้ยมาจิตกับบุญรับไปทางไหนเนาะกัเพื่อนของอากับบุได้ไกลหรอกพ่อพี่น้องกไอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละมาหนี่กัน và xin nặng quá nó và sẽ nặng quá như thân hơn của chết để mất vượt sang phần mai hiện hơn một năm tương tầm nhưng mà bó đi nhìn nhưng mà xin lúc cuốn là nào với nó này mình cái gì đây làm mình cái đây của cả gì nó cái dùng hồn phân Ôi, <laughs> cả man đi đỡ, bởi vì nó được cái dạc ô lông vô, và vì cái dạc ô lông nằm phòng mình phí nó chẳng gì lại. มีโอกาสเนาะมีโอกาสแต่บริษัทกระจายธุรกิปมานั่งว่าบิษัทใดพอพี่น้องเลยก็ดีเลยดีอีกแบบเนาะพากพี่น้องกับมื่ออื่นเพื่แน่มื่ออื่นเนี่ยบริษัทนะสีเริ่มต้นเนาะสีเริ่มไปช่วยไอเดือยพอเม่พี่น้องคือเก้าเนาะงมันนี่ก็คือรู้ซืึอว่าอ่าคขกในี่้แหละพอพี่น้องเลยปวดปัญหาเนาะปวดพอเมื่อกระตุ้นกระตุ้นปัญหาได้แหละก็ดีได้แหละก็มีแต่ว่า ขอบุญขอบคุณน้องพ่อแม่พี่น้องน้องที่ว่าให้กำลังใจให้บรอจิตน้องเศร้าไปไว้เด้อบางทีก็ครับเราไปมากกับน้าบ้าราบ้งไดเด้อเพื่นบ้านะจังไหนกับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่ให้กำลังใจบรอจิตเนาะแต่สําหรับเมื่อนี้น้องพี่น้องประเด็นดังลักคืออมาอาชีพน้องสามหาพ่อกับแม่ของน้องนินนนั่แหละพ่อพี่น้องเลยก็ขอให้เพื่อนพบพ่อเนาะจังไหนกับ ถักทายมหาปจิตเนาะวันเดียบปจิตเอาซื้อเฟิทของเพิ่นให้เด้อปพี่น้องเด้อเด้อถ้าพ่อแต่เมเด้อการเห็นคลิปของปจิตนเด้อลูกชายกำลังตามหาพ่อกับแม่อยู่เดี๋นี้เนาะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่วมาเลยกันเกิดเงี้ยกะเงี้มาบอกก็เห็นนะพ่อหน้าเม่โลยกป็นชประมาณนั้นเด้อปพี่น้องเด้อจังไลยกันขอบคุณขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาเบิ้งเนาะนี่ก็เป็นกำลังใจให้บริจิตแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอ่ามหามินเพิ่นคือว่ากำลังตามหาแต่พอทำแม่เพิ่นอยู่เนาะก็ขอให้พ่อแม่พ่อจังไเก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีเด้อผมเจ็บจะได้ผมไใคยจะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสาธุอันนี้กับบ่มีอย่างไรผมพี่น้องบริจิตตก็คือสิได้ขอตัวอ่า ครับนี่แหละพี่น้องก็คือขอตัวปิดคลิปได้แล้วเนาะพูดแต่เมื่อื่นมื่อื่นเดี๋ยวบัวจิกกับสูงกันต่อพี่น้องเลยมีกำลังใจบัวจิกกันนะคือว่อแม่พี่น้องให้กำลังใจเนาะด้วยท่านี้กับผมมีอย่างไรขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อเจ้าสบายดี